I got a bottle of Patron and some lights on ยินดีต้อนรับเข้าสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสตอรี่สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่ไม่ใช่แค่เจแมนยูไนเต็ดอาจปล่อยอีก8แข้งมีทั้งซานโชและแม็กควายอยู่ในนั้นปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะปล่อยนักเตะอีกถึง8รายออกจากโละครแห่งความฝันในช่วงซัมเมอร์นี้ตามเจ็ดผู้เล่นที่ยืนยันไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับมีทั้งแฮร์รี่แม็กควายเจดอนซานโชและดาบิดเดเคอาที่แต่ละคนสถานการณ์ยังไม่แน่นอนนักปีศาจแดงแมออนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสร ยักษ์ใหญ่ของสืงเอแปริกอังกฤษประกาศยืนยันปล่อยเจ็ดนักเตะที่หมดสัญญาออกจากทีมโอแทฟฟอร์ดอย่างเป็นทางการเมื่อวันศุกร์ที่16มิถุนายนที่ผ่านมานะครับนำทีมโดยฟิลโจนและอากเซลตวนเซเบ้สองกองหลังและบรรดาดาวรุ่งอีก5้ารายอย่างไรก็ตามนะครับแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวสื่อท้องถิ่นของเมืองแมนเชสเตอร์ได้ทําการรายงานว่าปีศาจแดงน่าจะปล่อยนักเตะอีกในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากหลายรายนะครับที่อนาคตยังไม่แน่นอนโดยที่ต้องจับตาม,มองคือสสตาร์ดังอย่างแฮร์รี่แม็กควา ปากันหลังกับตันทีมที่ตกเป็นเป้าหมายของท็อตแนมฮอสเปอร์และเจดดนซานโชนะครับปฟอร์มดับที่มีข่าวกับบูเลเซียดับมุนสนใจดึงตัวไปเล่นที่บุนเดสลีกาเยอรมันอีกรอบขณะที่สถานการณ์ของดาบิดเดเคอาผู้รักษาประตูชาวสเปนนิดก็ยังไม่แน่นอนนักเพราะจะหมดสัญญาในวันที่30มิถุนายนนี้โดยช่วงที่ผ่านมาแมนยูไนเตปพยายามเจรจาสัญญาฉบับใหม่แต่การพูดคุยยังหาจุดลงตัวกันไม่ได้นะครับซึ่งอาจจะเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าเจ้าตัวอาจ จะยุติช่วงเวลา12ปีในถิ o ่นโอแทฟฟอร์ดลงแล้วก็เป็นได้นอกจากนั้นยังมีผู้เล่นอีก5คนนะครับที่อาจจะต้องเก็บกระเป๋าราลงละครแห่งความฝันในช่วงซัมเมอร์นี้ได้แก่ดอนนี่ฟันเดเบกกองกลางชาวดัตท์ที่อาจจะหวนกลับไปเล่นให้กับอาแจกอัมเตอร์ดัมด้วยค่าตัว25ล้านปอนด์หลังจากที่ตัวเขาไม่สามารถประสบความสําเร็จได้ในถิ o ่นโอแทฟฟอร์ดนะครับและมีอาการบาดเจ็บ,บรบกวนอยู่ตลอดตั้งแต่มาอยู่กับทัพปีศาจแดงเมื่อปี2020ขณะที่เอริกไบย่อเล็กเตเระ กกอตแม็กโทมิเนก็มีโอกาสโดนขายทิ้งเพื่อที่จะระดมทุนไปซื้อนักเตะรายใหม่เข้ามาสู่ทีมโดยสกอตต์แม็กโทมิเนเนั้นมีทางนิวคาสเซลให้ความสนใจเซงต่อไปร่วมทีมอยู่ส่วนรายสุดท้ายที่อาจอำลาโอแทฟฟอร์ดคือองตโตนี่มักซิเยลกองหน้าชาวฝรั่งเศสนะครับหลังผลง,งานไม่คงเส้นคงวาและมีอาการบาดเจ็บอยู่บ่อยครั้งโดยทําไปได้แค่17ประตูเท่านั้นจาก3ฤด,ดูกาลหลังสุดสําหรับนักเตะที่ทีมปีศาจแดแมเสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมจะขายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้คิดว่าน จะไม่ผิดคาดนะครับกับที่แฟนแฟนปีศาจแดงคาดการกันเอาไว้ว่านักเตะเหล่านี้มีโอกาสที่จะโดนขายทิ้งในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอนแล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงละครับคิดว่าอย่างไรควรขายใครทิ้งหรือไม่ควรขายใครลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์กันดูนะครับ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปเลยนะครับเผยแมนยูเลวัตกินอีกทางเลือกเสริมแดนหน้าบริษัทแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวว่าหมายตาโอริวัตกินกองหน้าของแอสตันวินล่าเอาไว้อีกลนนะครับสำหรับนักเตะที่จะดึงมาเสริมแดนหน้าก่อนหน้านี้มีรายงานว่าบริษัทแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขยับเข้าใกล้าการเซ็นสัญญาลักมุดหอยลุนกองหน้าของอัตาลันตาที่ถูกยกเป็นหนึ่งในดาวรุ่งหน้าจับตามองอย่างไรก็ตามนะครับด้วยค่าตัวที่สูงลิ่วถึง100ล้านยูโรกับผลงานยิงได้เพียง9้าประตูจาก 32เกมในซีเรียอิตาลีฤดูการที่แล้วทําให้ลัสมูธทอยลุนยังไม่ใช่เป้าหมายที่จะมอบในสิ่งที่เอริกเทนฮากต้องการได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับหลังจากราคาสูงกว่าที่คาดเอาไว้ทําให้ปีศาจแดงมองหาตัวเลือกอื่นไปด้วยและรายงานจากเดอแอลิติกนะครับสื่อกีฬาชื่อดังของประเทศอังกฤษได้ระบุว่าพวกเขาตามเช็คฟอร์มของวัตกินที่มีประสบการณ์ในเพรีเมียร์ลีกหลังช่วยแอสตันวิลล่าทำผลงานได้ดีจนได้ไปเล่นยูโรปาลีกนะครับในฤดูการหน้านักเตะแบบวัตกินที่ ประตูไป15ประตูจาก37เกมในพิมเมยรีกซีซั่นที่แล้วอาจจะเป็นตัวเลือกชั้นดีนะครับที่เอริกเทนฮากต้องการหลังจากซีซั่นที่ผ่านมาต้องพึ่งพาวอลเว็กคอคที่ทําประตูแทบไม่ได้โดยฟอร์มของวัดกินในฤดูกาลนี้อาจจะทําให้เขาไม่ต้องใช้เวลาปรับตัวมากนักถ้าย้ายมาสู่ทินโอแทฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้และนั่นอาจจะเป็นจุดที่ทําให้เอริกเทนฮากชื่นชอบการมองหาเป้าหมายอื่นยังไม่เกิดขึ้นหลังจากแมนยูไนเตทถอนสมอจากการคว้าตัวแฮร์รี่เคนเพราะราคา ที่ท็อตแนมฮอสเปร์ตั้งเอาไว้สูงเกินไปนะครับสเปอร์อยากได้ค่าตัวขอกองหน้าคนสําคัญถึง100ล้านปอนด์ทำให้แมนยูไนเตดต้องถอดใจกับการไล่ล่าเป้าหมายหลักของพวกเขาในช่วงซัมเมอร์นี้พวกเขายังต้องพับแผนเซ็นสัญญากับวิกเตอร์โอซิเมไปด้วยเพราะค่าตัวที่สูงถึง120ล้านปอนด์แม้สัญญาของเขาจะหมดลงในปี2025ก็ตามโดยค่าตัวของโอนลีวักกินนะครับจากการประเมินของทางเว็บไซต์ทันเฟอร์มาร์เก็ตได้ประเมินค่าตัวของโอนลีวักกินไว้เพียง40ล้าน ป่อนนนเทาั้แล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงระครับชอบกันไหมสําหรับโอลลี่วัตกินที่มีประสบการณ์ยิงประตูนในเพเมริกอยู่แล้วและค่าตัวย่อมเยาวเพียง40ล้านปอนเท่านั้นคิดว่าเหมาะสมกับการเป็นกองหน้าตัวเป้าของปีศาจแดงหรือไม่ลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์กันดูนะครับส่วนตัวแอดมินมองว่าเป็นดิวที่น่าสนใจนะครับสาหรับโอลลี่วัตกิน ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปเลยนะครับแมนยูทางสะดวกเชลซีล้มแผนล่าตัวโอนาน่าเฝ้าเสาทัพสิงบูได้ทําการล้มเลิกแผนคว้าตัวในประตูอินเตอร์มิลานซึ่งทําให้ปีศาจแดนมเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นทีมเต็งนะครับที่จะได้ตัวไปร่วมทีมเชลซีล้มเลิกความพยายามในการคว้าตัวโอนาน่าในประตูตัวเก่งของอินเตอร์มิลานทําให้ปีศาจแดนมเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่สนใจเช่นกันกลายเป็นทีมเต็งที่ได้นักเตะไปร่วมทีมตามรายงานของอีฟนิงสแตนดาร์ดสิงบูกําลังมองหาในประตูคนใหม่ มาร่วมทีมนในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากเอดูอาแมนดี้จะถูกปล่อยตัวหลังไม่ได้อยู่ในแผนการทําทีมของโปเซติโนร่วมถึงเกป้านะครับที่ยังอนาคตไม่แน่นอนนักโดยเชลซีให้ความสนใจอดีตในประตูอาแจกตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมาจนกระทั่งตัดสินใจล้มแผนคว้าตัวในประตูอินเตอร์มิลานมาร่วมทีมทําให้เหลือเพียงแมนยูไนเตด,ดนะครับที่ทําท่าจะไม่ต่อสัญญากับดาบเิดเดเคอมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งพวกเขาจะหันไปลุ้นคว้าโอนาน่ามาร่วมทีมแทนโดยปีศาจดนแมช m a n c h สเตอร์ยูไนเมีข่าวพัวพันกับนายด่านคนใหม่หลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็นดีเอโก้คอสตาของปอร์โตหรือจะเป็นดาวิดลายาของเบนฟอร์ดอีกด้วยแล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงนะครับชอบคนไหนสําหรับประตูคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์กันดูนะครับ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปเลยนะครับเบนฟิก้าเสนอขายกอนซาโรรามอสให้แมนยูนเต็ดถูกถูกแค่80ล้านปอนด์บริษัทแมนเชสเตอร์ยูนเต็ดได้รับข้อเสนอขายกอนซาโรรามอสกองหน้าของทีมเบนฟิก้าด้วยค่าตัวแสนถูกแค่80ล้านปอนด์เท่านั้นสันสปอร์ตสื่อกีฬาชื่อดังของประเทศอังกฤษได้รายงานว่าจอร์ดเมนเดสเอเจนชาวโปรตุเกสได้เสนอที่จะให้กอนซาโรรามอสย้ายจากทีมเบนฟิก้าไปร่วมทีมแมนยูนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้โดยเปิดราคาค่าตัวแสนถูกนะครับแค่80ล้าน และทีมเบดฟิก้าก็พร้อมที่จะตอบรับข้อเสนอทันทีหากทีมปีศาจแดงนั้นยื่นดิวมาให้จอร์เดนเดฟเผยว่ากอนซาโล่ลามมสกองหน้าวัย21่ปีซึ่งอยู่ในความดูแลของเขามีความคุ้มค่ามากกว่าแฮร์รี่เคนหลายเท่าหลังจากที่ทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์เรียกค่าตัวจากทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสูงถึง100ล้านปอนด์กอนซาโล่ลามอสโชว์ฟอร์มในฤดูกาลนี้ได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับโดยยิงไปได้ทั้งหมด27ประตูกับ12อแอสซิสจากการลงสนามทั้งหมด47นัดแถมเจ้าตัวยังสามารถ แจ้งเกิดได้อย่างเต็มตัวกับทีมชาติโปรตุเกสในซูฟุปวันโลก2022ที่ประเทศกาตาเมื่อปลายปีที่แล้วโดยจอร์ดเมนเดฟมีความต้องการที่จะให้กอสโรรามอสย้ายออกจากทีมเบฟิก้าไปเล่นในเพเมริกซึ่งนอกจากจะติดต่อไปยังแมนยูไนเต็ดแล้วก็ยังติดต่อไปอีกหลายทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเวสต์แฮมยูไนเต็ดและแอสตันวิลล่าเป็นต้น ปิดไทยกันที่ทีมนี้ทีมเดียวเปเอชเช่ HA, พร้อมขายเอ็มปาเป้ให้กับแมนยูสื่อต่างประเทศได้รายงานว่าปารีสแซงแชแมงพร้อมขายคิริยันเอ็มปาเป้กองหน้าของทีมไปให้กับแมนยูเนเตดในช่วงซัมเมอร์นี้เดอะมิลเลอร์สื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษได้รายงานว่าปารีสแซงแชแมงสโมสรชื่อดังในลีกเอิงฝรั่งเศสพร้อมขายคิรยิยานเอ็มปาเป้กองหน้าตัวเก่งให้กับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเตดอย่างไรก็ตามนะครับสโมสรชื่อดังในศึกพรีเมียร์ลีกอ,อังกฤษต้องการให้กลุ่มทุนจากกาตาเทคโอเวอร เพื่อนําเงินทุนมาใช้ในการซื้อนักเตะเข้าสู่ทีมโดยสื่อดังรายงานว่าปารีสแซงต์แชมงพร้อมที่จะขายคิริยันเอ็มปาเป้ให้กับแมนยูไนเตดในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วหากว่ากลุ่มทุนจากประเทศกาต้านำโดยซิดยัสซิมบินฮามัดอันธานีเทคโอเวอร์ over, ทีมปีศาจแดงได้สําเร็จดาวยิงชาวฝรั่งเศสไม่ต้องการที่จะใช้เงื่อนไขในการขยายสัญญาหนึ่งปีตามที่เซ็นไว้กับปารีสแซงต์แชมงทําให้ทีมจากลีกเอิงฝรั่งเศสไม่มีทางเลือกอื่นนะครับนอกจากพิจารณาขายกองหน้ารายนี้ ออกไปจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แทนที่จะเสียนักเตะไปแบบฟรีๆหลังหมดสัญญาในกลางปีหน้าและนี่ก็คือสรุปข่าวบิษัทแนมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจําช่วงเช้าของวันที่18มิถุนายนขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสําหรับคลิปนี้แอดมินกราบสวัสดีครับ